เอาเพลงมาร้อง แต่ในเวอร์ชัน
โอ้ย นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเว้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้
นี่
เร็วๆค่ะคุณหญิง นี่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดทำไม นี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ
เจ็ดปิกอัพโอ้ย
อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
นี่ไง ขอนี่ไงโดนแน่
ไอ้น้อง
จ้ะ
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ไอ้เหินฟ้าหน้าเหลื่อม
หยุดพักก่อนพักเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อยากเสียไปนะ
ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ทำอะไร
เออเออเออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีจะทำให้ใครเสียอยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป
เกินไป
ออกไปสิ
ผมขอที่ไปแล้ว
ไป
เออ ไปไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม เพลงนี้วาดรูปไม่เป็นงอน
โอ๊ย
มานี่เลย นี่เลยลูก เจ๊ นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกลางน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะเอาให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
ขมมากเลยค่ะ
ผมน้ำหน้า โดนข้าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊อยากเคี่ยวกับฉันดีนัก
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่แกยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะเขาขอโทษ แม่ครับผมขอโทษแม่ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ